เอ้ยเรื่อง สวัสดีอีกรอบนึงนะคะ ไม่ทำอะไรหรอกวันๆไลฟ์สดอย่างเดียวนะคะ กะวางเนาะ คนบ่มีงานเฮ็ด นี่ คือเกาหนึ่งเขาแล้ว กะจี้เขา จี้เขาแล้วกะเต้เขาเก็บแบบ นี่ มาเฮือนหลังนี้มีแต่แนวกินเด้อค่ะมีแต่ของกิน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย มาค่ะ ทักทายกันอีกรอบนึงนะคะโอ้ยไกลก็จะเป็นกวน อุ้ย จะปีนลงกี่ดินได้เนี่ย ร้อนก็จับหูนะคะ นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยคือไหมเนาะบาน กลิ่นหอมชวนกินมากค่ะ มาเด้อ จีข้าวเจียข้าวเกรียบ โอ้ยฮ้อนฮ้อน ของกินแบบบ้านๆนะคะ โอ้ยร้อน ใครเคยกินบ้างแซ่บเด้อ โอ้ยไม่ โอ้ยโอ้ย อุ้ยร้อนร้อน อีกแผ่นนะคะ นี่ ตากะอ่านบ่เห็นเด้อค่ะสวัสดีทักทายอีกรอบเด้อค่ะ จีข้าวเกรียบ อาจสิบ่มืออาชีพเด้อค่ะ แต่ก็มักเฮ็ด อุ้ยร้อนร้อน นี่ นี่จีข้าวเกรียบบ่มืออาชีพปานใด เตามันฮ้อนไหม อุ้ย โอ้ยร้อนร้อน นี่ มาเด้อค่ะกินข้าวเกรียบ ข้าวโป่งหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าข้าวโป่ง แต่อันนี้มันโป่งไม่ไหว เพราะมันเริ่มจะไหม้แล้ว โอ้ยโอ้ยหอด ของกินสมัยแต่นี้น้อย นี่ใหม่แล้วใหม่อีกแล้วค่ะ ขอบมันมักบ่สุกเนาะ โอ้ยร้อนร้อนโอ้ยโอ้ย บางคนบอกว่าคุณฝนทำอะไรนะคะวันๆ นี่แรงงานฝนแหละ อยู่แต่อย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวจะเดินทางเข้ากรุงเทพแล้วสักวันที่5นะคะ ที่5จะไปเรียนต่อที่กรุงเทพนะคะ จะไปเรียนเพิ่มเติมไม่ใช่เรียนต่อนะคะเรียนเพิ่มเติม โอเคไม่ได้ที่แล้ววันละ2แผ่นพอนะคะ เดี๋ยวจะ สิต้มหมกหอยได้ป่ะ กิจกรรมที่บ้าน ต้มบักหอยก่อน เอาว่าไปบ้านย่าใจว่าสั่น มันไปง้อมหมองใดว่าบักหอยใต้บักหอยหยัง เดี๋ยวมันอยู่น้ำหมองจังใดบักหอยไส้เนี่ย ว่า อาด บ่งมันเอามาขายหมู่บ้าน เลยว่าต้มจิ้มแจ่วแน่ อ๋อลูกมันใหญ่ดีตัวล่ะ มันคือลูกใหญ่แท้ มันไปง้อมเอาหมองใดวะ บ่แม่นอยู่น้ำบ้านเฮาบ่ บึ่งมันเอามาขายว่ามันไปงมกับผัวมัน บ่มันอยู่น้ำแม่น้ำซี่บ่ โอ้ยใส่น้ำเยอะไป ต้มบักหอยก่อนบาน สวัสดีค่ะ เอา มื้อนี้สิต้มบักหอยจิ้มแจ่วเด้อค่ะ หาหมู่คุยเด้อบ่มีหยังเลย <laughs> ว่าสิไปฉีดยา เตรียมเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วปรากฏว่าบ่ได้ชาร์จแบต สิได้ฉีดมื้ออื่นยามเช้า มื้อนี้สิไปปลูกผักบุ้งต่อ แล้วก็ไปปลูก น่าจะเอาแตงโมลงด้วย เห็นคุณแม่บอกหาเจอแล้วนะคะ ก็บ๊ายบาย ก็เดี๋ยวจะกิน นี่เลย ขนมแบบ บ้านๆเรานะคะ กินแบบบ้านๆนะคะ สมัยก่อนไม่มีขนมกินนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็นี่เลยข้าวเกรียบนะคะ แบบ เคี้ยวมากไม่ได้ฟันไม่ค่อยจะดีนะคะ ตะกั่วหลุด <laughs> เคี้ยวข้าวได้ข้างเดียวตะกั่วหลุด อมเอานะคะถนัดอมค่ะ ก็ บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันอีกนะคะ วันนี้มีกิจกรรมเยอะมาก